สุดท้ายเธอไปกับเขา คงลืมไอ้คำว่าเรา ก็เรามันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตนและคงเหี่ยวเฉา เธอบอกว่าเธอนั้นคิดถึงเขา กอดเธอได้ทั้งน้ำตาก่อนเธอจะจากลา และไปหาคนเก่า สุดท้ายเธอไปกับเขา คงลืมไอ้คำว่าเรา ก็เรามันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตนและคงเหี่ยวเฉา เธอบอกว่าเธอนั้นคิดถึงเขา กอดเธอได้ทั้งน้ำตาก่อนเธอจะจากลา และไปหาคนเก่า สุดท้ายเธอไปกับเขา คงลืมไอ้คำว่าเรา ก็เรามันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตนและคงเหี่ยวเฉา เธอบอกว่าเธอนั้นคิดถึงเขา กอดเธอได้ทั้งน้ำตาก่อนเธอจะจากลา และไปหาคนเก่า สุดท้ายเธอไปกับเขา คงลืมไอ้คำว่าเรา ก็เรามันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตนและคงเหี่ยวเฉา เธอบอกว่าเธอนั้นคิดถึงเขา กอดเธอได้ทั้งน้ำตาก่อนเธอจะจากลา และไปหาคนเก่า